สุดหล่อสายแว้น
11 นาฬิกาครับของวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 นะครับไกลๆด้านนู้นสนามบินดอนเมืองครับก็บินกำลังขึ้นนะครับ take off นะครับนี่ โอ้โห ลมหนาวมาแล้วครับนี่ผมก็จุยเลยครับนี่ หนาวพัดมาจากทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือครับมุ่งสู่ทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับ โอ้โหอากาศเย็นสบายครับสดชื่นสดชื่น สดชื่นสดชื่น ไม่มีใครอยู่นะไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยลมหนาวแน่นอนชัวร์ครับ อยากทานอะไรเที่ยงนี้ วันนี้วันอังคารเมื่อวานวันจันทร์เขาจัดระเบียบทางเท้าไม่มีอะไรขายเลยวันนี้อยากทานอะไรเที่ยงนี้ กล้วยทอดขนมเบื้อง ได้หมดได้หมดได้หมดยกเว้นเต้าหู้ทอดวันนี้วันอังคารเต้าหู้ทอดไม่ขายป้าเฉลิมศรีไม่ขายวันอังคารนะจ๊ะ โอ้โหแดดไม่ร้อนด้วยวันนี้เที่ยงนี้ ไปได้ไกลไปได้ไกลปั่นได้ไกล เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้วกินอะไรเดอ้วนแล้วหมูนี้เริ่มอ้วนแล้ว <laughs> เดี๋ยวสั่งกันเข้ามา เดี๋ยวจัดให้จัดให้ ศูนย์ฝึกว่าไงเพื่อนหนึ่งเพื่อนหนึ่งทานอะไรส่งได้ส่งได้พอนิ่มฝ่ายนิ่มส่งได้ บอกมาบอกมา กล้วยทอดขนมเบื้องบอกมาบอกมา ฝ่ายต้อยครับผมรักฝ่ายครับเอาอะไรครับฝ่ายสั่งมาได้ครับโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเที่ยงจะออกนะครับตอนนี้รับออเดอร์เรื่อยๆนะครับนะก็บอกมาแล้วกันส่งที่ไหนตึกไหนห้องไหนเดี๋ยวจัดการให้อากาศงี้ไม่ร้อนแดดไม่มีเหงื่อไม่มีแน่นอนชิลมากเลยโอ้โหสดชื่นสดชื่นสดชื่น ไปได้ไปได้เดี๋ยวบ่ายนี้เติมพลังงานเต็มๆเที่ยงนี้จัดให้ นะครับกล้วยทอดขนมเบื้อง อาสายนะจ๊ะนายนาเอาไหมสั่งมาได้ครับพี่พรชัยผมรักพี่สาขาลาดพร้าวเป็นไงบ้าง ขอบคุณครับวันก่อนชำระค่าน้ำให้นะฮะใจประชาชนนะฮะโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกัน เดไม่เด โอเคครับเขาดับไฟให้ไป ยืดเส้นยืดสายนะฮะ ทำอะไรไม่ได้เราต้องไปปั่นจักรยานก่อนแล้วกันเนอะออกได้ไหมเนี่ย ออก ไม่เก่งใจว่าไงขนมเบื้องกล้วยทอดไม่ต้องรีบขึ้นไปไฟดับน้อง
เอาเหรอ
มันร้อนไปกับพี่ก่อนดีกว่าไปกินกล้วยดีกว่าไปหากล้วยทอดกินก่อนมือจะตื่นเลยน้อง อย่าขึ้นลิฟต์นะจ๊ะ พี่รักน้องจบ ครับป้อมมันอดครับสุดหล่อสายแว้นครับรับการเอ็นครับปั่นเป็นเพื่อนปั่นไม่จำกัดระยะทางทั้งในและต่างประเทศนะครับไฟดับครับ 11 โมงกว่าๆนี่เองเราก็ถือโอกาสแล้วกันครับ ไปหา ของอร่อยกินยามเที่ยงครับ ข้าวคลุกกะปิไหม กล้วยทอดขนมเบื้อง น่ากินทุกอย่างครับ ถ้าใส่ของอร่อยเยอะครับ แม่ค้าฉีดวัคซีนครบทุกคนด้วยครับ ไม่มีใครเป็นโควิดครับ ไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าเนอะ ไปไหนไปกันสุดหล่อใส่แว่นไป ไฟดับจริงๆนะจ๊ะ อากาศดีครับ ลมเย็นสบาย ไม่มีฝนครับแดดไม่มี โอ้ปั่นได้ไกลเลยเนี่ยทั้งวันเลยเนี่ย <laughs> ไป โอ้โหลมเป็นไงสุดยอดนะ นี่เจอ MG สีเหลืองนึกว่าเบนซ์นะหน้าก็เหมือนเบนซ์ท้ายก็เหมือนเบนซ์แต่เป็นรถ MG โอ้ย เดี๋ยวกับ CLK เลย อ่ะ อากาศเย็นสบายจริงๆครับ <laughs> ลมแรงครับ เนี่ยปั่น ไม่ค่อยไปครับมันต้านลมมากเลย <laughs> อ่ะไปหาของกินก่อนออเดอร์เพียบวันนี้เป็นสิบสิบถุงแล้ววันนี้ แถวนี้หมาดุนะครับต้องระวังนะครับหมาดุมาก มันหลับแน่นอน อย่าเสียงดัง หลับยามชัวร์เลยว่า <laughs> หลับหมาหลับหมาหลับ มันหลับยามครับมันหลับยามเอาเสียงดังตื่นแล้ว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 มาตื่นแล้ว มาเร็ว นั่น แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย ทำไมเหลือตัวเดียวเพื่อนทิ้งเหรอเพื่อนไม่ครบโอเค ไปละ เสียใจด้วยนะเพื่อนๆกล้วยทอดไม่มีขายนะจ๊ะ เหลือแต่ลอตเตอรี่กินลอตเตอรี่ก่อนไหม <laughs> เอาเลขอะไรบอกมาได้ <laughs> กล้วยทอดไม่ขายนะครับ เสียใจด้วยครับ อ่ะเปลี่ยนใจแล้วกันครับเอาเกี๊ยวทอดมาแล้วกันครับพี่ เอามา5 ถุงเลยแล้วกันครับพี่เกี๊ยวทอดกล้วยทอดไม่ขายเกี๊ยวทอดแทนขนมเบื้องเดี๋ยวหาได้
แม่มาหาแม่ก่อน
สั่งครับป้าเดี๋ยวหาออเดอร์แป๊บหนึ่งเปิดโพยก่อนว่าการประปานครหลวงไฟดับครับ ที่นี่ก็ไฟดับครับท่าทรายดับทั้งย่านเลยครับบริเวณกว้างนะครับไฟฟ้านครหลวงครับสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจช่วยนะครับไฟติดไวก็จะได้กินขนมไวครับขนมนี่เกี่ยวไฟไหมครับไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ใช้เตาครับ <laughs> ใช้แก๊สครับใช้แก๊สยังกินได้อยู่นะครับแต่กล้วยทอดไม่มีนะจ๊ะ กำลังใจให้ป้าพรครับป้าพรสู้ๆครับเมื่อป้ากล้วยไม่ขายครับป้าพรก็จะ ออเดอร์จะเทมาที่ป้าพรครับนี่ครับ นะฮะลุมอยู่ที่ป้าพรคนเดียวครับป้าพรสู้ๆป้าพรบอกทำไม่ทันแล้วมืองอกไปหน่อย <laughs> ระหว่างนี้สนใจจะซื้อตั๋วเศรษฐีไหมครับ ฝากได้ครับฝากได้ครับ ส่วนเกี๊ยวครับเกี๊ยวยังทอดอยู่ใช่ไหมครับ เกี๊ยวยังทอดอยู่นะร้อนๆครับร้อนๆแน่นอนครับนี่ เนี่ยโรงงานก็เปิดเต็มที่ครับ โกยหลายมือเลย <laughs> ป้ากล้วยมีอยู่คนเดียวนี่ออเดอร์ถล่มหมดเลย <laughs> ใหม่และสดครับ <laughs> เนี่ยนี่ครับโอ้ยทอดกันมันเลยครับงานนี้ <laughs> บอกแล้วป้ากล้วยไม่อยู่คนเดียวนี่เสร็จเลย ไฟดับจ้ะน้องสาวดับจ้ะ น้องไปชนสายไฟฟ้าเกี่ยวเข้ามาใช่ไหมล้มหลายต้นใช่ไหม <laughs> เนี่ยตัวดับไฟ <laughs> เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้น้องมาปุ๊บไฟติดเลยแสดงว่าน้องไปเกี่ยวเข้ามาแน่เลย <laughs> โอเคโอเค ครับสาวยาคูมาเร็วเค็มเร็วโอ้ยผมยักษ์กิเลสจังเลยขนาดสาวยาคูยังมาทักทายเลยนะเนี่ย <laughs> หวานอย่างเดียวครับตอนนี้ เนี่ย น่าชันครับปื๊ดนี่ เกจิอาจารย์ไข่เดียวครับพี่ตามสบายครับพี่ร้อนแน่นอนแล้วแน่นอนเพื่อน มือพอง พึ่งยังมีขนมเบื้องอีก10ถุงนะจ๊ะรอก่อนรอก่อน ไม่ต้องแปลกใจครับหมดนี่ของผมเองครับ10ชุด <laughs> รอนานแล้ววันนี้ป้าเพราะว่าต้องโทษป้ากล้วยครับป้ากล้วยไม่มาขายคนเดียวออเดอร์เลยถล่มเทมาทางนี้เลยวันนี้ <laughs> ครับพี่ อันนี้ยังว่างๆเยอะนะครับพี่
จ้า
เนี่ยบ้าบิ่นบ้าบิ่นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับสนใจไหมครับนี่ ให้ดูใกล้ๆครับสั่งได้นะแบบเทแบบกระจายรายได้บ้างสิพี่ไปถล่มร้านเดียวได้ยังไงเนี่ย <laughs> ร้านนี้ก็ได้นะครับเนี่ยขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนครับ7ชิ้น20 บาทครับ11ชิ้น30 บาทนะครับเนี่ย หอมครับหอมครับลองไหมลองไหมบอกมาได้ ซื้อแกงจะแรงได้อย่างไร <laughs> กลับแล้วครับ แล้วนะจ๊ะอย่าทะเลาะกันนะจ๊ะ